ในทุ่งกว้างเขียวขจีที่ทอดยาวสุดสายตา กระต่ายน้อยชื่อว่าหูยาว กระโดดโลดเต้นอย่างร่าเริง พร้อมผองเพื่อนสนิทของมัน มีเจ้าเม่นจอมซนที่ชอบม้วนตัวเป็นลูกบอลกลิ้งไปมา นกกระจอกปากจี๊ดที่ร้องเพลงเจื้อแจ้วไม่หยุดปาก และเต่าช้าแต่ชัวร์ที่เดินต้วมเตี้ยม แต่ใจดีสุดๆ ทุ่งแห่งนี้เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสี แม่น้ำใสแจ๋ว และต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงา เป็นบ้านแสนสุขของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ วันหนึ่ง หูยาวตื่นเช้ามาด้วยความตื่นเต้น เพื่อนๆ วันนี้เราจะไปผจญภัยกันที่โขดหินลึกลับสุดขอบทุ่ง มันประกาศด้วยหูที่กระดิกไปมา เจ้าเม่นจอมซนตาเป็นประกาย เยี่ยม ฉันจะกลิ้งนำหน้าเลย ส่วนนกกระจอกปากจี๊ดบินวนรอบหัวเพื่อนๆ ร้องว่า ไปสิ ไปสิ อาจมีสมบัติซ่อนอยู่ เต่าช้าแต่ชัวร์พยักหน้าช้าๆ ตกลง แต่อย่าลืมรอฉันด้วยนะ
ทั้งสี่ออกเดินทางท่ามกลางแสงแดดอุ่นๆ หูยาวกระโดดนำหน้า หลบก้อนหินและรากไม้อย่างคล่องแคล่ว เจ้าเม่นกลิ้งตามหลัง บางทีก็กลิ้งเร็วจนชนโคนต้นไม้จนหัวหมุน นกกระจอกบินสำรวจทางล่วงหน้า ร้องเตือนเมื่อเห็นนกเหยี่ยวบินวนอยู่ไกลๆ ส่วนเต่าค่อยๆเดินตามฮัมเพลงเบาๆด้วยความสุข เมื่อถึงโขดหินลึกลับ ซึ่งเป็นกองหินใหญ่ปกคลุมด้วยมอสเขียวขจี หูยาวสังเกตเห็นรอยแตกเล็กๆบนหิน ดูนี่สิ ทางเข้าถ้ำ มันตะโกน นกกระจอกบินเข้าไปสำรวจทันที มืดหน่อย แต่เหมือนมีอะไรส่องแสงอยู่ข้างใน เจ้าเม่นตื่นเต้นจนหนามสั่น สมบัติแน่ๆ ส่วนเต่าเอ่ยช้าๆ ระวังหน่อยนะ อาจมีอันตราย ทั้งสี่ตัดสินใจเข้าไปในถ้ำ หูยาวนำทีมด้วยความกล้า เจ้าเม่นเดินตามพร้อมม้วนตัวป้องกันภัย นกกระจอกบินต่ำๆเพื่อดูทาง และเต่าคอยดูแลท้ายแถว ถ้ำนั้นมืดและเย็น แต่ลึกเข้าไปมีแสงระยิบระยับจากกองผลึกหินสีรุ้งที่สวยงามราวกับดวงดาว ว้าว หูยาวอุทาน มันสวยกว่าสมบัติใดๆ นกกระจอกร้องเพลงด้วยความดีใจ ส่วนเจ้าเม่นลองแตะผลึกด้วยหนาม มันเย็นเฉียบเลย
ทว่าจู่ๆ เสียงคำรามดังก้องจากมุมมืดของถ้ำ เป็นหมีใหญ่ที่หลับอยู่ในนั้น และตื่นขึ้นเพราะเสียงร้องของนกกระจอก หูยาวใจเต้นแรง แต่ไม่ตื่นตระหนก ใจเย็นๆ ทุกคน เราจะคุยกับมัน มันก้าวไปข้างหน้า พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล สวัสดีคุณหมี เราแค่มาเที่ยว ไม่ได้รบกวนนะ เจ้าเม่นยกหนามขู่เบาๆ แต่เต่าพูดเสริม เรามิตรภาพดีๆ นะคุณหมี นกกระจอกร้องเพลงกล่อมเบาๆ เพื่อให้บรรยากาศผ่อนคลาย
หมีใหญ่ที่ตอนแรกดูโมโห ค่อยๆ ผ่อนคลาย เมื่อเห็นความจริงใจของผองเพื่อน ฮึม พวกเจ้าไม่เหมือนพวกที่ชอบมาขโมยของ ข้าจะปล่อยไป แต่คราวหน้าอย่าทำให้ข้าตื่น หูยาวยิ้มกว้าง ขอบคุณคุณหมี ไว้เราจะเอาแครอทอร่อยๆ มาให้ หมีพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเล็กๆ ทั้งสี่เดินทางกลับทุ่งอย่างปลอดภัย หูยาวกระโดดโลดเต้น นกกระจอกร้องเพลงเล่าเรื่องผจญภัย เจ้าเม่นกลิ้งไปหัวเราะไป ส่วนเต่าพูดช้าๆ วันนี้สนุกดี แต่ครั้งหน้า ฉันขอเลือกที่ที่ไม่ต้องเดินไกลนัก เพื่อนๆ หัวเราะร่วน และเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ทุ่งกว้างก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและมิตรภาพของเหล่าสัตว์น้อย ที่พร้อมจะผจญภัยด้วยกันอีกในวันใหม่ จบแล้วจ้า